ถ่ายวิดีโออยู่
เดกิริยา พลานามัย มีใน พิทยา ไทย พิทยา รู้จัก มาเถิดพี่น้อง เอาไว้ เกียรติคุณพิทยา ลือชาไกล ขอจง ดำรงสืบไป ถ่ายวิดีโอหน่อย
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนทุกคนครับ
ขอบคุณมากเลยโหเป็นภาพที่สวยมาก
ไม่เป็นไรวิดีโอ
ผมนี่ขนลุกเลยครับ
กดไลค์กดไลค์โอ้โหสวยมากสวยงามมาก
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห อาจารย์ที่อยู่ในบ้านนะอาจารย์ที่ พักอยู่ที่บ้านนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับ
อาจารย์ที่พักอยู่ที่บ้านนะฟังเพลงเมื่อกี้แล้วโอ้โหขนลุกเลยครับนอนไม่หลับนะ
เป็นไงบ้าง วิดีโอ วิดีโอ
ถูกต้องถูกต้องนะ
พูดเลย วิดีโอพูดเลยพูดเลยพูดเลย
แล้วคุณจะถ่ายไงเราก็อยู่ด้วยแหละครับตอนนี้นะครับเป็นเวทีเราด้วย
พูดเลยพูดเลยวิดีโอ พูดวิดีโอ
จะตกเฟรมแล้ว
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราจะสนุกสนานเลยนะครับผม
อ้าววิดีโอพูดเลยพูดเลย
รักมากรักมาก
อ้าววิดีโอวิดีโอ
ได้ครับผม โอเคขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับพวกเราชาวบี
อีกทีครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสุดยอด
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ให้บันทึกไว้นะครับเป็นไงฮะ
ไม่ใช่วิดีโอ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
เนื่องจากว่าวันนี้มีคนดำเนินงาน
วิดีโอพูดเลยพูดเลย
คนดำเนินงาน
ด้วย
โอเค
ก็เลยกว่าจะทำได้ขนาดนี้
ครับผม อ่าฮะเดี๋ยวเราเชิญอาจารย์แจ้ครับเชิญครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์แหม่มนะอาจารย์แหม่มกับอาจารย์เอนะคะได้มาพูดเกี่ยวกับการ
เป็นตัวแท นผู้ที่ดำเนินการนะครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นไงเป็นไง
อาจารย์เออาจารย์แหม่ม
ขอเสียงปรบมือสำหรับอาจารย์แหม่มอาจารย์
เชิญ
วิดีโอวิดีโอ
เอ๋ครับเชิญเลยครับ
พูดเลย
ครับเชิญเลยครับ
เชิญด้านบนเลยค่ะ
เราจะใช้ช่วงนี้นะครับประมาณอีกครึ่งชั่วโมงครับหลังจากนั้นจะสนุกสนานแล้ว
เป็นไงวันนี้เป็นไง เป็นไงวันนี้เป็นไงบ้าง อ๋อสนุกมากเลย
ใช่
แล้วขอฝาก
ครับผมเชิญครับเชิญอาจารย์
โอเค
ค่ะ
แหม่มอาจารย์เอ๋ครับเชิญครับ
วัตถุประสงค์นะให้อาจารย์
คุณต้อง
ต้อง